สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเศรษฐีด้วยนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆชาว BTV ทุกคนนะ ก็มีการ์ดมาใหม่หนึ่งตัวนะครับ เป็น <coughs> ซากุระนะครับ นี่ เป็นสาวแบบนินจาอะไรเงี้ย <coughs> มาดูความสามารถ <coughs> มาดูความสามารถของการ์ดเลยดีกว่านะครับ ก็มีแบบซากุระแบบธรรมดานะครับ แล้วก็ซากุระใส่แว่นนะ ธรรมดานะครับ เพิ่มการควบคุมลูกเต๋า 47% เพิ่มทีละ 3% ทุกครั้งเมื่อฝ่ายตรงข้ามหรือทีมของฉัน double นะครับ และ reset เมื่อออกแล้วจะ reset เหมือนเดิมนะครับ ก็ 47% ก็เป็นหมวก speed นะครับ แล้วก็มาดูแบบตัวใส่แว่นกันนะ แบบตัวใส่แว่นนี่จะเปอร์เซ็นต์ 51% นะครับ เหมือนกันเลย แล้วก็ความ skill เหมือนกันนะครับ เมื่อเดินผ่านฝ่ายตรงข้ามที่อยู่ในระยะ 2 ช่องจากพื้นที่ของฉัน โอกาส 25% บังคับให้มาตกพื้นที่ของฉัน ซื้อต่อฟรี ซื้อต่อพื้นที่ไม่ได้ <coughs> จะเหมือนกับการ์ด อะไรอะ Dark Joan of Arc ของเซิร์ฟเกาหลีนะครับ จะเหมือนกันเลย แต่ว่าเปอร์เซ็นต์มันน้อยไปนะ ผมว่า 25% เพราะว่าของเกาหลีนะมัน 55% นี่แหละครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ นี่ แล้วก็มีเหมือนเนตรวงแหวนด้วยตรงการ์ดนะ ที่หมุนอยู่นะครับ เหมือนเนตรวงแหวนนะ ใครเคยดูนารูโตะมั่งอะ ก็วิธีการหานะครับ ก็เก็บสะสมเอาสะสมเอานะครับ เก็บนี่ เก็บสะสมนะครับ นี่ ก็ชิ้นส่วนของซากุระ 1 2 3 4 นะครับ A แล้วก็ชิ้นส่วนของซากุระ A บวกครับ 1 2 3 4 เหมือนกันนะ แล้วก็เก็บแว่นของซากุระ ดาบของซากุระ เป็น S นะครับ ก็จะได้เป็นซากุระใส่แว่นนะ ก็ สุ่มแจ็คพอตครับ นี่ สุ่ม5เพชร น่าจะยากน่าดู มาเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยดีกว่าเนาะ อ่ะ ซากุระใส่แว่น โอ้ รู้สึกไม่เห็นได้วัตถุดิบอะไรเลย10เพชร 3,000 5เพชร 5เพชร 5เพชรไม่ได้วัตถุดิบเลย 2,000 ทอง อ่ะ ได้ A3 มาแล้ว A4 A1 คือถ้าผมจะหาจริงนะคือ ยังไงเดีย ถ้าผมจะหาจริงก็น่าจะต้องหมดไปเยอะครับสำหรับตัวใส่แว่นนะ กิจกรรมนี้ผมว่า แถมประเด็นคืออัพการ์ดเต็มคือไม่ได้บัฟความสามารถเลยนะต้องบอกงี้เลย ใครที่อยากจะหาก็ลองพิจารณาดูนะครับเพราะว่าเปอร์เซ็นต์มันน้อย แล้วก็ไม่มีบัฟความสามารถด้วย สู้พวกการ์ดใหม่ๆไม่ได้ครับอย่างดาร์คโคอี้อะไรเงี้ยอย่างโอดินอย่างเงี้ย ของขวัญเดี๋ยวผมค่อยไปเคลียร์ที่หลังแล้วกัน คือจะเยอะไปไหนเนี่ย ส่วนใหญ่จะมีแต่ลูกบาศก์ครับลูกบาศก์ทองอย่างเงี้ยที่ผมเล่นห้องเพชรแล้วก็ จะได้มานะ ได้ตัว ยังขาดอยู่เลขอะไรอะการ์ดเอส การ์ดเอสยังขาดอยู่เลข2 A บวกยังไม่มา อ่ะ ผมขอสุ่มแค่150เพชรแล้วกันนะ155เพชรเนี่ย นะครับคือผมอยากจะเก็บเพชรไว้ก่อนอะ ซากุระ 2,000 ทอง First Card First Card โอ้โห ไม่เห็นได้โอ้ 2,000 5เพชร อ่ะบาทแตงโม แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงถ้าบาทแตงโมผมขอไปหมุนก่อนเลยแล้วกันเดี๋ยวสุ่มให้หมดก่อนแล้วกันนะ วัตถุดิบไม่มีไม่มาเลย เอาเป็น A บวก2อีก เอา รันทดที่สุด 10เพชร น่าจะได้แล้วมั้งการ์ดเอส แต่ว่ายังไม่ได้ A บวกเลยนะ เพิ่งได้มาใบเดียว 2แล้ว 2แล้วก็หายไปเลย <laughs> ดูไม่ได้เลยได้แต่ 3,000 ทอง คือขั้นต่ำน่าจะ7,000 ทองนะเนี่ย อีกทีนึงอ่ะ 3,000 คือแบบ ขอรับนี้มาก่อนนะครับ เดี๋ยวผมเอาลูกบาศก์แตงโมไปหมุนก่อนแล้วกัน แล้วก็เปิดเลย ขาดอยู่เลข3กับเลข1ใช่ไหม โอเค โอเค คือถ้าเกิดจะหานี่ผมว่ายากนะต้องบอกว่ายากเลยแหละ ดูกล่องของขวัญ โอ้ย แค่200ผมก็จะเลื่อนตายแล้วนะ ถ้าใครมีเป็นพันๆเนี่ยโห ผมว่าเลื่อนทีนี้มือหงิกแน่เลย ซากุระ เอ้า หลงไปเปิดการ์ดเอง แล้วเห็นเขาว่าได้จากแพทชุดการ์ดพรีเมียมเลยนะ ผมว่ายาก บอกเลยเลยว่ายาก IV เลข4 2 4เดี๋ยวค่อยรับแล้วกัน ขอแลกก่อน มา เปิดเลย โอ้ เห็นแล้วเศร้า โอ้โห เวิร์ดค่ากับตั๋วนี้มันมาเต็มเลย อ่ะผมขอแลกก่อนแล้วกัน ยังขาดอยู่เลข1กับเลข3เหรอA บวกไม่มาเลย A มาเต็ม จบแล้วชีวิตนี้ ได้แต่โอ้โหของ30 A บวกไม่มาเลยนะหายเงียบเลยนะ3มาแล้วที ขาดอยู่1อ่ะIV ดูดิ โอ้ IV มาเต็มเลย อ่ะ พอ โอ้ อ่ะ พอแค่นี้ก่อนดีกว่าเนาะ เปิดไปผมว่าไม่น่าได้อะ หาเลข3ก่อน
ไอ้ลุง
ครับ
เอาปิโตไปใส่รถไอ้ลุงนี่เนี่ย
แป๊บนึงนะครับนะ อ่ะ เดี๋ยวผมหา <coughs> เลข3ก่อนนะ เลข3อ่ะ ก็ได้แบบธรรมดามานะ คือยากอะผมว่า <coughs> ผมว่ายากเลยอะ แต่ว่าผมก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกัน คือไม่อยากจะสุ่มแล้วอะ ผมเห็นหลายช่องนะที่สุ่มไปเป็น พันๆเพชรเรายังไม่ได้ ผมก็ยอมแพ้ <laughs> ได้ซากุระเอสบวกธรรมดาได้100เพชรนะครับ แล้วก็ใส่แว่นได้200เพชร ไงผมก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ โอกาสหน้าแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย